คือพี่สาวของเซ่อะค่ะเขาเป็นคนที่แบบธรรมดามากเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนไม่มีตังเก็บเลยนะก็ไม่ได้แบบมีหน้ามีตาในสังคมแล้วเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่แบบว่าดูธรรมดาธรรมดาแล้วคนก็ชอบมาเอาเปรียบเขาเพราะหาว่าเขาโง่ด้วยซ้ำแล้วพี่ก็เป็นห่วงพี่สาวพี่คนนี้ตลอดทำไมปล่อยให้คนนี้มากุเรื่องหลอกตังอีกแล้วแต่เอาเป็นว่า เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีมากทีนี้พี่ก็มองว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยที่สังคมบอกให้เป็นแล้ววันหนึ่งเขาก็จากไปแล้วพี่ก็อยู่วาระสุดท้ายของเขาจับมือเขาแล้วเขาก็จากไปก็อยากจะบอกแค่ว่าพี่ไม่เคยคิดว่าเขาเป็นคนมีเพื่อนเยอะ แต่พอวันที่ไปเผาศพเขาอะ คนจากไหนก็ไม่รู้อะมาเต็มเลยมาที่งานศพ ไม่เคยรู้จักเลยสักคนแต่มาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดแล้วมาจากทั่วประเทศคือเขาแบบเดินทางไปซื้อของจากภาคนู้นภาคนี้ มาร่วมเผาศพเฮ้ยแสดงว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันได้ให้ผู้คนไปมากมายอะค่ะ เพียงแต่เราตีค่าของความสำเร็จเป็นรูปของ เงินเก็บเป็นเรื่องของชื่อเสียงเป็นเรื่องของอย่างอื่นจนกระทั่งวันนั้นพี่ไปขายของที่จตุจักรแล้วแขกคนนึงที่เขามาทุกปีเนี่ยพอดีพี่สาวจะช่วยขายของทุกปีแขกคนนั้นก็ถามว่าพี่สาวไปไหน พี่ก็เลยบอกว่าอ๋อพี่สาวเสียไปแล้วนะคะเขาก็ร้องไห้ยืนร้องไห้เลยแล้วเขาก็ เอาเงินมาให้พี่แล้วก็บอกว่า คราวหน้าที่ยูเนี่ยไปไหว้ศพนะยูช่วยซื้อดอกไม้ไปวางที่หน้าหลุมศพที แล้วในกระดาษเขาก็เขียนมาให้ว่าฝากวางกระดาษใบเนี้ย ด้วยนะในกระดาษเขียนว่าให้ชองนะ คนที่เป็นคนที่จิตใจสวยงามที่สุดที่ผมได้เคยเจอแล้ววันนั้นเนี่ยพี่แบบยืนร้องไห้ทำไมเราถึงไม่ให้คุณค่ากับคนแบบนี้ในชีวิตนี้มากกว่านี้ซึ่งแบบพอมันได้รู้ว่าแบบว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำมันมีคุณค่าพี่ก็เลิกที่จะตัดสินคนแล้วว่าเขาทำไปเพื่ออะไร คุณจะอยู่ยังไงก็ได้ขอให้คุณมีความสุขและนั่นคือความสำเร็จในรูปแบบของคุณเอง